ชีวิต เอเตอร์ จะมาเบิ่ง ชีวิตครีเอเตอร์เจ้าว่ามันง่ายบ่ จักรยานก็ได้สูบเอาสูบเอา เจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดเป็นบ่ เออเออ มันต้องจับจั่งซี้แม่นบ่แล้วก็สูบ โอ้ยคือบ่เข้าล่ะ เฮ็ดเป็นบ่ซุเจ้าวะ อ้า จักรยานก็ได้สูบเอาหนึ่ง เอาให้กำลังใจข้อยแหน่ เข้าอยู่บ่ สูบ จักรยานลม โอ้ย ชีวิตครีเอเตอร์เป็นจั่งซี้ล่ะ เข้าบ่เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาฮึบฮึบให้กำลังใจข้อยเด้อ เอาสูบ เข้าบ่ล่ะ โอ้ยคือบ่เห็นเข้าเนาะบัดนี้ เข้าอยู่ โอ้ จั่งใดน้อ มันถืกบ่ล่ะ ต้องอ้าจั่งซี้ซะก่อนบ่ฮึ ก็ใส่จั่งซี้บ่แล้วก็งาบลงแบบนี้บ่ ข้อยแฮ่งปึกอยู่ เออ สูบสูบ มันได้อยู่ตั่วล่ะพี่น้อง โอเคอยู่ยกโป้แฮม ได้อยู่ได้อยู่ ออกกำลังกายขายังบ่แล้วออกกำลังกายแขน สุดยอด มันบ่ได้มันไปอึบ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  ออก แต่บ่ได้ก็ข้อยก็ถีบคือเก่าเมื่อยแล้วล่ะ ปิดปิด เอาน้ำลายใส่ แล้วก็ปิด ได้คือเก่าแก้ขัดไปแหน่ ได้อยู่ได้อยู่เออโอเคโอเค ถีบได้อยู่จ้าโอเคโอเค ดีนะ นี่จ้าเราต้องพกไปด้วยเวลาเราถีบจักรยาน นี่จ้า พกที่สูบไปด้วยว่าลมแห้งแต่ นี่จ้าพกไปด้วยเวลาฉุกเฉินเนาะ จะจังสี่เลย โอ้ยน่ะ โอ้ย โอ้ยจ้า โอ้ยลมกะสิแห้งแห้งเลยจ้ะลมแห้งแห้ง นี่จ้ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพวกเนี้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาข่อยกับพาชุมเจ้ามาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ้จ้า จากบ้าน จากบ้านนาดีๆหนีนา <laughs> อยู่บ้านนาดีๆไม่อยากมีจงหนีหน้ามาหนีหน้าหนีหน้ามา หนีหน้ามาก็มาเจออีหยังเจ้าเห็นบ่มาเจออีหยังหนีนามาก็มาเจออีหยังเห็นบ่ ทุ่งนาเต็มอาญะ <laughs> สาวผู้ไทย โอ้ย นี่ละจ้า อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีจึงหนีนามา อยู่กับทนทำนาก็ยังได้มาเจอนาคือเก่า <laughs> สาวผู้ไทยตลกเด้อจ้า นี่นี่จ้าทุ่งไร่ทุ่งนาอ้อมข้างอ้อมแอวคอยเด้อ คุณเจ้าว่า โอ้ยนี่ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนรักนะจุ๊บจุ๊บเฮดู หันมาหันไป โอ้ นี่จ้า กับจักรยานคู่ใจ